สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอรี่ หริษภัช คุณปลื้ม MUT Uttaradit 2024 ค่ะ
ครับเป็นยังไงครับวันนี้มาร่วมงานกับทาง MUT นนทบุรีเป็นยังไงบ้าง
ก็ผู้เข้าประกวดทุกคนก็คือทำเต็มที่มากสุดๆทุกคนเลยค่ะ
แล้วเป็นไงเราต้องเจอคู่แข่งของจังหวัดนนทบุรีไปถึงจังหวัดนะ
น่ากลัวมาก เพราะว่าคนละลุคกันเลย คนละสไตล์กันเลยค่ะ แต่ว่าเอลี่ก็ไม่กลัว เพราะว่าเอลี่คิดว่าเอลี่มีความพร้อมมากที่เอลี่มีการพัฒนาตัวเองเป็นอย่างมากกล้าที่จะบอกว่าออกจากกรอบที่เอลี่เป็นคนขี้อาย เป็นคนขี้กลัวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เอลี่ก็แบบมีความมั่นใจมากขึ้น พัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วเรียกว่าเจอคำเห็นไหมวันนี้มันมีคำถามเราต้องเก็บคำถามไว้เตรียมตัวในการตอบคำถามเวทีใหญ่ด้วย
ใช่ก็ตอนที่เขาแบบว่าถามคำถามมาเอลี่ก็แบบแอบตอบในใจคิดว่าเออถ้าเราเป็นผู้เข้าประกวดเราจะตอบยังไงใช่
ก็เรียกว่า ยินดีกับคนใหม่กับที่นี่ด้วยแล้วจากนั้น
ใช่ยินดีกับน้องด้วยค่ะ
ครับแล้วยังไงเดี๋ยวภารกิจของเราจะมีอะไรต่อจากวันนี้ไหมครับ
ก็อยากให้ติดตามชมค่ะจากใน Facebook ของเอลี่ค่ะ แล้วก็ทางเพจ MUT Uttaradit ค่ะ
ครับก็แนะนำโซเชียลมีเดียแล้วเดี๋ยวขอคะแนนสู่เวทีใหญ่นะครับ
ค่ะ ก็สามารถติดตามเอลี่ได้ที่ Facebook หริษภัชคุณปลื้มค่ะ IG _ary.kp_ ค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอลี่ด้วยนะคะ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้นางงามคนใหม่คนนี้ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ